เดอะมีนเคลื่อนไหวแล้วค่ะ โพสต์ขอโทษ พร้อมขายทรัพย์สินจัดการปัญหา วันนี้ค่ะ 18 พฤศจิกายน 2568 นายพงศธรเหล่าจันทึก หรือเดอะมีน ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ เพื่อขอโทษเพื่อนร่วมงาน ทีมงาน ครอบครัวของเพื่อน และแฟนคลับทุกคน หลังเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้หลายฝ่ายผิดหวังค่ะ ในข้อความเดอะมีนระบุว่า ผมต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคน อาร์ม ซาบอน ปกป้อง อู๊ด ดิว บิ๊ก และครอบครัวของเพื่อนๆทุกคน ทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้อง และแฟนคลับทุกคนของผมจากหัวใจจริงๆ ที่ทำให้ผิดหวังในตัวผม ผมขอโทษ ผมรู้สึกเสียใจ และรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากๆ และกำลังพยายามแก้ไขทุกอย่างให้ถูกต้องที่สุด ตอนนี้ผมได้ขายทรัพย์สินทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ เพื่อนำไปจัดการปัญหาที่ผมได้ก่อขึ้นมาเอง และแก้ไขให้มันถูกต้อง ผมอยากขอโอกาส และขอพื้นที่ให้ผมในการทำมาหากิน เพื่อจะได้เดินหน้ารับผิดชอบทุกอย่างให้ดีที่สุดครับ และภรรยาผมครอบครัวผม ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ครับ ผมขอโทษทุกคนจากหัวใจของผมครับ ลงท้ายว่า เดอะมีนพงศธรเหล่าจันทึกค่ะ อย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้ บริษัท ohana โปรดักชั่นจำกัด ได้ออกแถลงการยืนยันว่า นายพงศธรเหล่าจันทึก พ้นสภาพการเป็นพนักงานบริษัทตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคม 2568 และต่อจากนี้เป็นต้นไป จะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับทีมงาน หรือกิจกรรมของบริษัทอีกต่อไป และบริษัทจะไม่รับผิดชอบต่อการกระทำใดๆของนายพงศธรหลังจากนี้ และหากมีการอ้างชื่อบริษัท หรือพนักงานเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือผลประโยชน์ใดๆ ขอให้ใช้วิจารณญาณค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN